ว่าพอดี
เนี่ยที่เป็นพุ่ม
ปีดักตัวบอกพี่ใจ
พอดีโป๊ะเช้า
โอ้โหโอ้โห ซุปนี่อยากกินดึงวีตอกกระบี่เลยครับผม ไอ้ยา น่าไปตอก
กินหนาเป็นหมู
อย่าโยม
นี่เลย
โอ้โห
อือหือ อือหือ
อันนี้เห็ดดมูกับท่านผู้ชม
นี่ดอกเย้ย
อ๋อนี่ดอกเย้ติมั้ยนะ
ดอกเย้ยกันนี่ดอกเย้ย
โอ้รวยนะ
อืม
รวยอันนี้ดอกเย้
นี่ไปทอนจุดนูนตัวเดียว
อ๋อ นี่ดอกเย้ดอกเล็ก
สวัสดีครับ
เนี่ยดอกเย้ยนี่ก็ดอกเย้ย นี่ดอกเย้ยมันพุดไม
โอ้นี่ไม่อันที่นะอ๋อนี่ซ้ำหลุน
่นูนนะ เนี่ย
อันนี้ตัวยาวนะว่าหน้าด้วยตัวยาวนะ
ไม่รู้เหมือนกันแบบแมงมันจะไปกัดเลยพอเทียงมันจะไปกัดเลย
อ๋อแม่งกัดแต่ป่านนี้นะ
อืม
แต่มาได้นี่คือแม่งกัดเม็ด
ซ้ายหมดเลยซ้าย
โอ้นี่ได้ดอกมันนี่
โอ้เยอะเยอะ
ลุยใส่ถุงนัวถุงนัวพอพุดน้ำจะเท่าๆ
เลย ไม่ไหวอ่ะ
ไม่เก็บไปเลย
อ๋อได้
ไอเอาดอกไม่เสียมัน
อ่ะใส่กลมใส่กลมใส่กลม อืม
ว่าพอดีปี
เนี่ยที่เป็นพุ่ม
ดักตัวบอกพี่ใจ
พอดีโป๊ะเช้าเจออันนี้พุ่มนี่
ขอบคุณมากๆเลย
นี่สวยนี่ยายชอบแบบว่าวันนั้นให้แกไปแล้วถึงว่าอยากให้แกกินหมากแรงคนเก็บแกเดี๋ยว
ได้ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ
นั่นน่ะไปขายถึงนัวออกผุ่มๆที่เรามีกิ่งไม้ที่เดี๋ยวเราพาไปนู่นไป
เจ้า ครับโอเคโอเค
ครับครับ
ไป
ครับครับ
ต้นอยากเอาเองไป นี่ใช้ถุง เนี่ยพุดนี่ ลุยนี่
ไอ้ยาเพิ่งออกนี่
ออกมาเต็มเลย
เพิ่งออกอย่างไรมาเนี่ย
นี่ของแท้
<laughs>
นี่ของแท้นี่ มันออก
อืม
เนี่ยทำเครื่องไม้ไว้ เช้ามันจะออกเหมือนนั้น
อ๋อตัวอย่างน่าจะบานนะ
นี่
โอ้อันนี้
ลุยนี่
ก่อนบานนี่ก่อนบาน
นี่ลุยนี่
นี่จะเดินไม่เล่เยียบนะ
ไม่เยี่ยมมันนะ นี่
<laughs> อืมเต็มเลย
นี่พุ่งพุดนี่
อ๋อผม
หาอยากหาเลยอยากนะ
อืมนี่เพิ่งพูดนี่เลยนะ
นั่นนะ นะเนี่ย
โอ้นี่แต่เจ้าถ้วยแล้วจ้ะนะ
เนี่ยนี่
อืม
เต็มเลย
เนี่ยแบบสามเหลี่ยมอ่ะนี่นี่นี่
โอ
เพิ่ง้พูดไป
กดดอกกับพี่มั้ยมาดิ
ตอก
เพิ่งพูด
2 วันเลย
ไอ้หนุ่มโม
เนี่ยคนนี่มันจะออกมา
อืม
ตัวเช้าน่าจะสวยอันนี้
อันนี้แต่เจ้าสวยเลย นี่แต่เป็นปุ่มเป็นปุ่มนะ
อืมเป็นปมนะ
เป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ยเล็กๆนิดเดียว
ก็คือตัวยาวคือสวยเลย
อันนี้ตรงนี้อีกหนึ่งวันด้วยเลยครับ
เช้าน่าจะบานสวย
อืม
เป็นปุ่มเป็นปุ่มด้วย
เต็มนะ
เต็มเต็มเต็มไอ้นี่ได้ไหม
เนี่ยนะ
นี่ตัววางมาตั้งหน้าด้วยนะ
อืม
นี่ บ้านเลย
มีการมันเหมือนใช่ไหมนี่
อันนั้นไม่ใช่
อันนี้หลกยาง
ลูกยาง
โอ
หลกยางหลกยาง
เค
อย่าด้วยนั่นเลย
เนี่ย มันไม่เห็น
ได้
ไป
โอเคไปเลยอีกส่วนนึงนะ
ไปเลยก็ ยังไงครับ
ยังไรส่วน
ไม่ไป เราทำสวนไม้วันนี้
อ๋อ
อ่าไป
นี่
ได้วัตถุดิบแล้วถึงเดี๋ยวไปมวยป้าไปเลยอีก
เนี่ยสวยสวยเนาะนี่เนาะ
ครับด้วยเดี๋ยวไปมวยป้าไปเลยอีกทีนะครับ
โอ้
ไม่อย่าดอกเย
ไปเลย
ได้เลย
ไปเลย
เลย นู่นนั่นมาดีที่ฮัก
เราแต่วันนี้ไปกันอยู่ที่วัด
อ๋อ
วันนี้ก็ต้อง ถึงรู้จุดหนึ่งหลวงก่อน
อ๋อ
ก่อน
ป่าเว้นป่าเว้น ไปเลยไปเลยเดินไปเลย
เป็นเลยครับ
<laughs>
วันนี้ปลากลมมาเลยครับเฮ้ยแต่ดอกไม่เตะ
ก็ไม่ถูกมาก็ยาวเลย
ตัวพ่อเจ้าเลย
โอ้ยหนุ่มเลยถึงไม่แตกนะ
อ๋อว่าลงไม่เตะไง
พอดีเดิน ทางดูทางเดินแล้วก็ที่ป่า ลงไปได้ก็ลงไปวัด ต่อขนาดเราตัดยางของวัดไม่เห็นนะ
ครับ
เราว่าฮะมาเลี้ยวเลี้ยว เล่เลยตัววัดต่อ
โอ้
อืม
เจ๊ดู
เออนี่ไง
นี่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 
อืม
ครับครับ
ป่านี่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 
เล่มเห็น <laughs> อ๋อเนี่ย เนี่ย
เจ้านุ่นไว้ไปรักอะไรไปรักหมออะไร
ก็
เจ้าไม่เอาไม่พี่ไปวันเดียว
เรากับเด็กวันนั้นเราพาไปแล้วทุกวันนี้เพื่อน
รับ รับรับ รับตัวเจ้าดีว่ามา
ครับ พอดีเรา ในวันนั้นปักข้าวไปแล้วเพื่อนมาวันนี้ลาวชวนไปลาว
อ๋อ
เออ
อืม
ปลานี้แม่งเริ่มกินเนี่ยนะ
เออเสียงต้องเก็บว่าหลุงลุงไว้เฮ็ดนี่
อ๋อต้องเก็บบ่ลุง
เนี่ยจุดกันนะนี่
ครับครับ
เก็บว่าหลุงลุงอะมันช่วย
แต่ว่าท้ายๆนี่ แม่งกินหมดอ่ะนะ
หมดแล้วไม่ได้กินแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าคือยังคนบันเดินฮะ
อ๋อ
วัดเชื้ออะไร
แต่เดี๋ยวมีคนรู้
ดูก็มี
<laughs> มีคนรู้มีคนรู้
เราไม่ฟ้าไว้
อ๋อ ครับนี่ยัดนี่ก็ต้องเก็บตอนเช้าๆครับผม
อืม
นี่ซ้ายได้ยึดแล้ว
ครับ
มาซ้ายพอดี ลูกวีรัก ตัวบอกชายยึด ครับ มันจะได้กูเม็ดเพิ่งเตือนกันแล้ว <laughs> กาวล็อกเลย <laughs> อันนี้เห็ดสวยนี่ครับปุ่มด้วยนะครับนี่ต้ม อ่า หัวเทียมต้มบัวหอม ครับใส่หัวเทียมบัวหอม ใส่หัวเทียมบัวหอมหัวเทียมบัวหอมเกลือ
อื
ครับ
ม
หัวเทียมบัวหอมแล้วก็หัวเกลือครับ
โอเค
สวยนะ
ช่วยอย่าง
นี่ต้องใจไม้หัด
ใช่ไหมเท่ง
อย่ามาเต้งข้างใต้ค่ะ
ให้มันให้หลักขึ้นมานะ
ให้ดักกัน
เดี๋ยวดิ น้องคือหลักเรียบนิดเดียวนะ
แล้วไม่เดียวครับแล้วไม่เดียวถึงแต่ว่าเกิดแมงกินเราตัดตั้งถึงครับอย่าไปได้ถึงไปล้างน้ำเกลือ
ซึ่งถ้าแม่งไม่กินที่ตัดได้ไหมมันไม่ต้องตัดก็ได้นะ
ไม่ต้องตัดอะไรคุด
นี่กู
เฮ็ดเนียนครับถ้าคนมาเห็นนั่นเหยียบครับ
เยียบเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ บางทีคือตะเมนก็เมนจริงเดี๋ยวกินเลยนะครับ
เดี๋ยวกิน
แมงกินไปแล้วเนี่ย
ไอตัวนี้อะไร
อันตัวไหนเลยครับ
มันกวนเดี๋ยวกินที่บ้านปี
ครับตั้งแป๊บเดียวเนี่ยกินมาเลยเนี่ย คืออย่าเอาติดไปครับ
อืม
เราก็ยิงแมงกินครับ
ครับแยงมั้งบอกว่าแม่งกินเยอะเลย
แมงกินประจำ
อ๋อนี่
สมบูรณ์ครับ พื้นที่ที่สมบูรณ์นี่เฮ็ดจะขึ้นครับ เฮ็ดจะขึ้นหอกด้วยครับ
เฮ็ดนี่จะขึ้นนะ
เฮ็ดตัวไปเลย ชุ่มชื้น
ถ้า
ฝนตก
ท่านผู้ชมไม่อยากให้แต่อยากให้ขึ้นนั้นไม่ต้องฉีดยาครับ
ครับ อย่าฉีดยาในรองยางอย่าฉีดยาหญ้าครับในความสมบูรณ์จะมีครับนี่ทีนี้ใช้วิธีการขุด
ทางบ้าน ก็ เลย
ขุดตอไม้ขุดได้แต่ว่าตอไม้จะขึ้นไงขุดออก จะขุดออกไม่ใช่วิธีการ การที่ว่าฉีดยาหญ้า
โอเค
คนที่หาจริงๆเขาจะเดินแถวเป็นแถวเป็นแถว
เยอะ
เจอมา
แต่แหลกกันมากมันกับปลูกอันนั้นเป็นแถวเป็นแถว
โอ้แต่เด็กมาคนนี้เลย
เออแต่แหลกเป็นแถวเป็นแถว ถ้าอย่างปีที่
อืม
อืม
สามเลยมันจะมาก
โอ้
อ๋อแต่ยางเหล็กไม่เป็นใช่ไหมบ้าง
เออใช่
อืม
ต้องเก็บเช้าเช้าไอ้นี่ต้องเก็บรุ่ง
เป็นปุ่มเป็นปุ่มไป ครับ ต้องก็ลง
เก็บแพท
โอ้เห็นปั๊บต้องเก็บแล้ว
อ๋อ
เก็บแพทกับโคมิด
ไม่งั้นแม่จะกิน
อันนี้ อันนี้นุ่มใหญ่ไหมกูนี่
ใช่เอ็ดดมูใหญ่
อืมตัวนี้
มันนี่ก็ไก่มันก็ไก่บันดอกที่ คำนะคิด อันนี้ดมูใหญ่เลยครับ
อืม ครับ
คือบางดอกนี่บานแต่เท่านี้เลยครับ
อื
ครับบานมันนี้
ม มาเป็นตัวเลยแบบนี้
แล้วเป็นถ้วยแต่เท่าจานนี่นะ
เนี่ยเหมือนกันวันนั้นเนี่ยกินเลย
อันนั้นนี่นะ
ครับ
อันนี้เป็นปุ่มเป็นปุ่มด้วย
เออใช่ โอ้ยขาวไปค่ายเพลง
เนี่ย เลย เมง
แม่งอ่ะ มันเป็นแม่งอะไรแม่ง
โอ้ตรงนี้น้องบ้าตรงนี้จุดสวยนี่
อยากคูเลยคูเลย
อ๋อ
คูเลย ยัดคู
คือแต่ว่าคนตกนัก
นักแดดออกเออใช่มันจะปีนี้มันเป็นยาวนานนะปีนี้มันเป็นนาน
ถึงแดดออกเป็นนะ
อืม
เอา
อืม ดอกเหล็กดอกเหล็ก
ดอกเล็กดอกเล็ก
ตรงนี้เป็นไรต้นยัง
เป็นไรตอนนั้น หยอดผมนี้ด้วยอย่าง
สวยนะ
ครับสวยสวยสวย
อืม
นี่เม่งเรียมกินเลยครับแป๊บเดียวนะครับ
แม่ งเริ่มกินแล้ว วันนั้นกูไปตั้งไว้กี่นาทีได้
ตั้งไว้ประมาณถึงชั่วโมงแม่งกินมาเลยแม่งมาติดแม่งมาติดไปกันพี่ว่าก่อน
เอ๊ะ
ใช่ใช่มันกินเลย
กินแป๊บเดียวแต่เราไม่ล้างนะ
เออเออต้องแคบทำแล้วไปถึงทำเลย
ทำเลย
แล้วไปถึงก็ทำเลย
เร็วเร็วทำที่ตรงมาไอ้นี่
ฮะ
ถ้าดอกที่ไม่บานมันนี่ที่แม่งกินมา
มันก็กิน
น่ากินนะ
กินนะ
กิน เนี่ยก็แล้วไปถึงก็ทำเลย
เก็บตั้มหนึ่ง
ทำ จริงอะว่าลุงว่าลุงลุงมันจะ
อ๋อแต่ว่า อ๋อนี่หลักยาว
พันหลักยาว
หลากยาว
หลักยาว
อืม
มันจะขึ้นตามปวก
มันร้อยนะใช่ไหมมันไม่กินร้อยนะ
โอ เอสนี่สุดยอดเลย หอมเลย
หวานร้อยเนาะโฮมเนาะ
จับวันร้อยกันเลย
อ่า
อืม
โอเค
ไม่ใช่ขึ้นถูกต้อง
อ๋อพี่แต่ว่าเป็นนั่นน่ะ
เออขึ้นหน้า หน้าแต่ว่า
เดือนหน้าก็กินลงกับเดือนไหน คือไหม
ครับขอบคุณครับ
อ้าว
ครับ
<laughs> เก็บแฮทเก็บแฮท
มันหวานร้อยอะเนาะ
มา
หายาก
อยาก
<laughs> ศิลปะเลยครับ
ได้มาเลย ครับ ใส่น้ำถึงเจน้ำเกลือก่อนครับผม เจเกลือก่อนเพื่อให้ไส้ กับดินออก ดีต้องมีไส้เดือน ไส้เดือนครับ
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ก็ไม่คิด ยาฆ่าหญ้าครับเลยมี พวกไส้เดือนให้สมบูรณ์ครับ
กินอะไรเลย
ดินดีต้องมีขี้เดือน กินได้เลยครับ
อืม ร้อยหนังมัน
มันกรุบๆครับ
โอเคเชฟ
ก็ไม่ได้เกือกเลยโอ้วันนี้สมบูรณ์มากครับท่านผู้ชม
โอเคเชฟไปประมาณกี่นาทีเลย
เชไว้สักประมาณสัก10 นาทีครับ10 นาทีถึงเชน้ำเกลือ
อืม
เชสัก3 น้ำครับสัก3 น้ำเบาๆ ถ้าว่าเกิดว่าเรา ยับไม่ได้ครับนี่ครับหยอดซองดอกนี่คือปลาเอกเลยวันนี้ อันนี้ปลาเอกปลาเอก ปลาเอกเลยครับ
โอเค
อันนี้เป็น ตะกร้าไว้ครับท่านผู้ชม พอดีอุดหนุนพี
อืม
วีคล้ายๆตะกร้าไว้อยู่ที่แถวปั๊มน้ำมันครับแกอยู่ที่แถวจังหวัดกาฬสินธุ์นั่น
ครับ
ก็มีอุดหนุนมาร่องลูกครับ สองลูกละ200
ไม่ไหวเลย
ครับว้าย
<laughs>
ครับลูกละ200ครับผมซื้อมาร่องลูกอุดหนุน
เดี๋ยวมาจากไหน
แกมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
นี่ก็เหม็นนะ
กูมีนั้นมาจากบ้านพลุ
มาจากวันวี
ครับ มา <laughs> จากบ้านพลุโอเคพวก ดินบอกใครออกก่อนครับ
อืม
แมงเนี่ยครับแต่มันกินครับ
อืมไม่กินมือก็เหม็นแล้ว
ครับเป็นธรรมชาติให้เพื่อบินได้ โอเค
ล้างลากมันนะ
ล้างอากก่อน ก็มีเรื่องราวนิดหน่อยครับท่านผู้ชม
ครับ
พอดีที่โควิดไอไปไล่วันที่ไม่ได้ปล่อยเทปครับพอดี พี่เซ็ก
ครับ
จากรายการหม่อมถนัดแดก มา หาโควิดถึงบ้านเลยครับถือว่าเป็นการให้เกียรติ
อืม
ยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆวิธีติ้นไตแบบบ้านเราครับนะ
ครับครับ อืม
เดี๋ยวเตียวซื้อไปดุดๆหม่อมถนัดแดก กับพี่โจลี่
อืม
ซื้อเลยเลยนะพาพี่โจลี่มากัน ก็ตือให้เกียรติ โควิดแล้วก็ทีมรายการสยามเมืองยิ้มยังสุดซึ้งเลยครับ
ถ้าใครอยากรู้ว่าเมนูอะไรก็ไปติดตามเลยใน
เดี๋ยวเราติดตามครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าเป็นเมนูอะไร
อืม
ติดตามกันเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้
ในช่องหม่อมถนัดแดกแล้วก็ช่องวิโจเล่
ก็ออกสามช่องเลยครับ
ครับครับ
ช่องหม่อมถนัดแดก ช่องพี่โชลี่ ดอกกระโดนแล้วก็ช่องรายการสยามเมืองยิ้ม
ครับ
จะปล่อยปลอมกันเลยครับ ครับ
อืม
พี่เรียกบอกว่าให้ปล่อยปลอมกันเลย ครับ ดีเจปุ้มไหมครับ ดีเจปุ้มไหมครับเนี่ย ไม่ตะมันไม่ตันเลยครับ
เจอกูว่าเดี๋ยวกันเจอกูหลังเอ็ดวะย่อ
ครับ ผมมันมาเร็ว
มาเลยครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว พี่กับท่านผู้ชม
ครับกู
อันนั้นล้างทำความสะอาดพอสมควรเลยครับ
ครับ
ถึงกับต้นนี้ก็ใส่เกลือไป
เช็คลงไป
ใส่เกลือให้มันละลายง่ายหน่อย
อืมโอเค
ครับ
จะเซตนี้เลยไหม
เทสเลย ถึงกับใส่เลยครับ จะล้างไส้อีกทีครับ
อืมอืมเจ็ดเจอกันเจอน้ำเรือ
เจน้ำเกลือ ล้างไส้เลือกล้างพวกไอ้พวกดินพวกนี้ครับ
อืมนกเยอะนะ
ครับดอกนี้ดอกพระเอกครับ อันนี้ดอกพระเอก พระเอกเลยครับ
โอเค ใช้น้ำเกลือไปกินที่
อันนี้เชไว้สัก5 นาที
อันนี้
อันนี้ก็กระบวนการทุกตายนะสามารถไปพาไปปรุงงานได้เลยตอนนี้
โอเคครับเดี๋ยวไปกอไฟเลยวะ
บอกไปเลยครับ
ครับ เคลียร์ปุ๊บพร้อมแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมก็เฮ็ดเราล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเอาดินเอาทรายออกกับเตรียม หัวหอมหัวเทียมเกลือครับผม
อืม
แล้วก็ใช้หัวหอมก็เดี๋ยวหัวเทียมเจียว
กระเทียมตับ
กระเทียมทับถึงอันนี้ใช้น้ำมันแล้วใช้เตาโบราณวันนี้อยู่ที่บ้านสวนผมครับท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้เจียวให้หอมก่อน
ลงไป
ครับ
โอเคล้างทำความสะอาดแล้วอันนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้ว
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
น่ากิน
โอเคจำให้หอม เราจะไม่ใหญ่ผงชูรสครับ
ครับ
เมนูนี้
ใจร้านเอาเนี่ย
นะครับ
ใจร้านเอาเนี่ย
ใช่เตาถ่านกับเตาไม้ฟืนเตาโบราณครับ รายการสยามเมืองยิ้มพยายามเสนอ วิธีท้องถิ่นวิธีของคนบ้านสมัยก่อนครับ
อืม
พยายามเล่าวิธีของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นทวด รุ่นพ่อเฒ่าครับ
ครับ
เพื่อให้ลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆได้เห็น การเป็นอยู่ของคนสมัยก่อนครับ
จับเลยนะผู้ใหญ่มาคุณใจท่านนี่
ครับ จับครับ ก็ไม่เติบโตมาครับเนี่ยบอก
ตัวท่านเนี่ย
เตาถ่านบอกแบบนี้ครับสมัยก่อนไม่มีแก๊สครับท่านผู้ชม
อืม
ไม่ได้มีความสะดวกสบายมันทุกวันนี้ แบบเรียบง่ายครับ ไม่เร่งรีบ
อันนี้ให้เรื่องนะ
ให้เรื่องครับ
โอเค โอเคเรื่องแล้ว
เรื่องอะไรครับท่านผู้ชม
ตักไว้ โอเค
นี่ครับผักไว้
ตักไว้ นี่เราเอาไปใช้ตอนนี้
ใส่ตอนเดียวหลังจากปรุงเสร็จแล้ว
โอเค
ให้มีความหอม
ตำนานได้เลยนะ
ครับต้มน้ำได้เลยครับ
อืม ต่อไปโบราณ
ครับอันนี้เตาไฟโบราณกับเตาวันหลังนี้กับของ อาม่าครับผมครับ
ครับ
อายุประมาณ60 ปีครับ เป็นเตาโบราณ
เก็บก็
ครับใส่น้ำเลยครับ
นำพร้อมกันนะ
ประมาณนึง
เย่
เลยประมาณวัตถุดิบครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับท่านผู้ชม
โอเค
ก็ใช้ กระเทียม กระเทียมปุ๊บ ถึงกับ
หอม
หอม เกลือ ใช้บังเลย โอเค โอ้โห
ใช้เวลานานไหมครับ
นี่ใช้เวลาสัก5 นาทีครับ5 นาทีเพราะว่าเตา
นานดี
ถ่านน่า จะร้อนแบบเรื่อยๆครับ ร้อนแบบเรื่อยๆ
อืม โอเค เริ่มเด้งนะ
ครับเดิมเด้ง โอเคครับท่านผู้ชมพอเรือลุกกระใส่กระเทียมเจียวไปเลยครับ มันจะมีความหอม
โอเคนี่คือสุกแล้ว
จกเลยครับตัวนี้
ขึ้นมาจิ้มได้เลยไหม
เดี๋ยวเรารักครูครับ
เราจะปรุงเปิดเลย
ไอ้กระเทียมเจียวเสกซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดครับ
อ๋อ พอดีเลยนะ แต่กาถ้วยร้อนๆวัดเลย
อันนี้กินซุปเจ้าๆก็สุดยอดเลยครับ
อยู่ต้มกินแต่น้ำร้อนเมื่อเช้านะ
ใช่ใช่
ให้กินเนื้อกินอะไรมั้ง
ใช่ใช่ ซุปนี่อย่าติดดึงวีตอกกระบี่เลยครับผม ไอ้ยอ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนครับ
อืม
ท่านจะจ่ายไม่เม็ด สามารถที่จะ เก็บไปใช้ไม่ได้แล้วครับ เอาได้นำมาถึงเราสามารถพาไปตั้งเองตากแดดแต่ใจ ไม่ได้อีกรอบจนกว่าจะหมดครับผม
คือตั้งแห้งคือเป็นเหมือนเดิมนะ
ถ้าตั้งเองนี่มันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าเราปล่อยกินมันเนี่ยคือจะหมด
อืม
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอเคครับโก้
ได้แล้วก็ ตากเอง อันนี้เราสามารถเอามาใช้ไม่ได้ครับ
คือตาเป็นเนี่ยนะ
ตั้งไปเนี่ย
อืม
ใช้ ไม่ร้อนไม่ร้อน
อืม
ไอ้หยอนี่ได้ไล่ตัวเลยครับท่านผู้ชม
มีราคา
ได้ไล่ตัวเลย
ของหากินยากมีราคา
เฮ้ยยา ร้อนตั้งให้เย็นก่อนได้ไหมครับ ร้อนเกิน
ร้อนจริง
ครับร้อนนัดเลยร้อนเลย
โอเคครับ ได้ไหม
โอเคครับท่านผู้ชม
ครับ
ก่อนนี้ จะทำการชิมซุปเห็ดหมู ลองชิมแล้วว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหน มันจะกินได้ไหมครับ ไอ้ยา
สัมผัสรสชาติอันตราตึง
สัมผัสรสชาติอันตราตึงดึงดึงเลยครับ ไอ้ยา ไอ้ยาหอมดันจนหัวใจเลยครับ ไอ้ยา ท่านผู้ชมครับรับประทานซุปเห็ดหมูปลอมๆกับโกมิดครับผม ไอ้ยาหนามเห็ดในวันนัดเลย หอมกลิ่นเห็ดมากเลยเห็ดดมหมูนี่จะสุดยอดเลย ไอ้ยา อย่ากินดอกเล็กก่อนครับ โอ้โห
อืม
อย่าสะอาดอะไร
ไม่มีไรเลย ว่าอะไรทั้งปี
สะอาด
หยอดตรงนี้เลย
โอ้โห
อือหือ อือหืออือหือ
อย่าร้อนครับท่านผู้ชม ร้อนครับ ร้อน
กินได้เลยกินได้เลย ง่ายไปต้องมากินจ้ะ
อยากไปต้องมาจิ้มเลยอ่ะ
อยากให้ผู้อยู่ซอกมาชิมให้เลยชิมให้เลย
โอ้ย
มันร้อนไหม
พอดี
พอดีนะ
ซุปมันต้องกินร้อนๆ ดี แต่ผู้ชม เลยจบคลิปแบบสามารถตามได้ครับ
ไปหา
ไอ้ยา
ไปหาเห็ดมาได้เลย
ไอ้มาก่อนครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็เมนูซุปเห็ดดหมูก็ได้รับประทานกันโดยความอร่อยครับท่านผู้ชมอันนี้คือก็เรียกเมนูตองติ้นเมนูบ้านๆครับท่านผู้ชมสามารถทำตามได้ครับเมื่อเล่จบคลิปกับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้โกเม็ดและทีมงานรายการระยะมังกิมน้องกันนางกายพี่ต๊อกพี่ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เปิ้ล
ผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
กันชิมให้เลยละกิน
ครับผม
ชิมให้เลยชิมให้เลย
ครับ
โอเค ดอกนี้มันเยอะดีก็เลยอยากกิน มีความหอม น้ำลายแตกเลย อืม อร่อย
เป็นเบื่อร้อนอ่ะ
มากเหนื่อย
<laughs> ไม่กินข้าวเช้าที่นะวันนี้
ปีเทกมาวันก่อนลิ้นป้อมแม่ทีนี่เนี่ยว่าหน้าหวานนู่นละแต่
<laughs>
อือหือ อือหือ
อืม
อือหือ อือหือ
หนึ่ง โอเคครับ เอ้ยปานโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป ปุ่ม ตั้งปุ่ม
สวัสดีครับเดี๋ยวต้อง
ครับสวัสดีครับอย่ามาตั้นจิ้มบอดีผม โอ้ยานี่มือโอ้ยานี่ว่าทวดมันเลยนี่มือ
มัน
อืม
อืม
อืม เสือ
อืม จนดี อืม โอ้ยา เฮ้ย
บอกพี่ไม่กินข้าวมาที่นะวะ
เอากรอบนั้น
อืม
กรอบนั้น
เดี๋ยวมันเหนื่อย
อืม
ไม่กินข้าวที่นะบอกว่ายาว
อืม อืม
จับเขาวะ
เมืองเลยปะ อืม ไอ้ยา โอ้น่ามันได้กินแค่นี้อืม
กินได้ไหมแต่เดี๋ยวตัดน้ำกันเบียร์แต่เดี๋ยว
อืม
กล้องดีเบ้อันนี้เตรียมมาเดี๋ยวจะพอเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวว่ากินได้ร้อยกินได้เละกินได้ย่อมครับ ลองกินปันนี้
อืม
ข้าวไม่ต้องกินไปกินตามหลังไปแต่เดี๋ยวข้าว
อย่า อืม อืม
โอ้
โอ้ยนะ
โอ้
โอ้ยนะ
โ
ร้อยนะ
จำปากดิ
เต็มปากเลย หน้าผมไปตก ตัดยางเด็ดหน้าผมไม่เก้าดีหน่อยเดี๋ยว
โอ้ยยอด
ปุ้งลันนะปุ้งลันนังกลูดกลูดเลย กองร้อยลงไปถึง
ผมไปเก็บในต้นยางนะว่าเจ้าเลย ต้นยางปีมวยกับปีตัก กินในโลกก็วัดตา
เพชรเนี่ยบอกผมกินนั่นร่องโลคนเดียว
ไม่นะใช่เหรอ กินได้ไหมนะ
กินได้ไหมนะ
น้ำก่อนได้ไหมต้องมีไป ไม่มีบงอยู่ไม่ได้บงอยู่หรอกนะพ่อนะ
ได้แล้ว
ความร้อยมันอยู่ในเอสอยู่แล้ว อยู่ในสมุนไพร
อืม
ของเลี้ยงนะ
ลอยวิ่งเลย ไม่กล้ามือตอนนี้ต้องร่องโลเลย กุ๊กร่องโลเลย
น่าแบบพยาโร่นะพอนะเดี๋ยวพุ่ง
กินได้ไหมน้ำมันกินได้ไหม
กินได้ไหมเลย
กินได้ไหมกินได้ไหม ต้องดี
โซนแล้วโซนแล้ว
ดีกินได้ไหม
จะได้กินไง ไม่กันเลย
มาไอ้ติดระบาลจัดการเองนะ ติดระบาลมาอ่ะ ติดระบาลจัดการเองนี่ก็กล้องเรือนี่ก็ใส่ตังยะนะนี่ติดระบาล
เนย ไอ้นั่นอบตเรากระเทียมนั้น ที่ในบ้านออกมาวันเลย
เอา